เหมือนเดิมครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ อยู่กับช่องจารอ๊อดลูกแม่ธรณีเหมือนเดิมครับผม สวัสดี FC ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผม วันนี้เผาสองเตาเลย ไม้ใหญ่เหมือนเดิมครับ มาลองดูว่า ถังที่หุ้มสังกะสีกับไม่ได้หุ้ม ตัวไหนจะหมดก่อน ตัวไหนจะดับก่อน ไม้ใหญ่เท่ากันครับ ไม้ท่อนใหญ่ๆเลย เผาได้ครับ ถังตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นอบไบโอชานะ เป็นไม่ใช่เตาไร้ควันนะครับ ตัวนี้เตาน้ำส้มควันไม้นะครับ ไม้ใหญ่เผาได้นะครับ ท่อนใหญ่ๆเลย แบบนี้เลย แต่ก็ใช้เวลานานหน่อย ก็ใช้เวลาเพิ่มกว่าเดิมฮะชั่วโมงครึ่ง จากเคยเดิมไม้เล็กๆ ใช้เวลา4 ชั่วโมงนะครับ4 ชั่วโมง ทีนี้เราใส่ไม้ใหญ่ก็จะใช้เวลาเพิ่มมาอีกชั่วโมงครึ่งนะเป็น5 ชั่วโมงครึ่ง ใช้เวลาการเผาเพิ่มขึ้น ไม่เป็นไรครับ เพิ่มก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้แต่มันได้ผลนะครับ บางเตานี่ไม้ใหญ่เผาไม่ได้นะครับ อย่างเตาที่แบบใช้อะไรนะ เตาแบบไร้ควันน่ะ ที่ใช้แก๊สมาเผาตัวเองคืนน่ะ นั่นแหละ ตัวนั้นจะเผาไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนอบนะครับ มันเป็นเหมือนอบไม้ ให้ไม้มันสุก ตัวนี้ก็มันเหมือนกับเผาโดยตรงครับ เผาไม้โดยตรง แล้วก็อบในตัวด้วย ก็คือส่วนมากอ่ะ ไฟอ่ะจะไม่ออกนะครับ ไฟจะไม่ออก จะออกแต่ควันเนาะ ก็คือไฟก็จะไหม้อยู่ในนี้แหละ แล้วควันจะออกอย่างเดียวนะครับ แบบเตาไร้ควันก็คือควันไม่ออกนะครับ แต่ไฟนี่ออกอย่างเดียว ออกไฟ ติดให้หรือเปล่า เชื้อเพลิงข้างล่าง เริ่มลอยล้อแล้ว เดี๋ยวยัดฟืนแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ยัดฟืนไปเพิ่มแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ปิดฝานะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ปิดฝา เปิดให้อากาศมันถ่ายเทเร็วก่อนนะครับ ให้ไฟมันให้อากาศมันดูดไฟเข้าไปติดฟืนข้างในก่อนนะครับ ถึงจะปิด ก็คือให้ไฟมันลุกข้างในถังก่อนนะครับ ให้ไฟเปลวไฟมันลุกในถังก่อน ถึงจะปิดได้ ถ้าเปลวไฟมันติดขึ้นในถังแล้ว แสดงว่าไม้ติดไฟแล้วนะครับ แสดงว่าไม้ติดไฟแล้ว อันนี้ยังไม่มีเปลวไฟอะไรนะครับ น้ำส้มควันไม้เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็คือต้องรอปิดฝาก่อน รอปิดฝาให้ควันออกปล่อง แล้วค่อยเปิด น้ำส้มควันไม้นะครับ ก็ได้ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ตากแดด โอ้ ไม่ได้ตากแดดสิ ตากแต่ฝนนะครับ ฝนกระเด็นใส่ ผมรู้สึกว่าตัวนี้น่าจะใสนะ น่าจะเดือนอะไรนี่ วันที่ 1 เดือน 2 มันเลย 3 เดือนแล้วครับที่ผมเผามาเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ เขาแยกกันอยู่แล้วครับนี่ ตัวนี้เริ่มใสแล้วครับ เห็นไหม ก็คือเขาอยู่นิ่งๆนะครับ 3 เดือน บางทีก็เขียน บางทีก็ไม่ได้เขียน แม่แตงก็ไม่ได้เขียน ลืม วันที่ 1 เดือน 2 64 แต่ตัวนี้ทำไมมันไม่ใสเลย มันทึบไปเลย แต่ตัวนี้จะรวมกันครับ ก็คือผมไปฟังจากคนที่รู้นะครับ จากการใช้น้ำส้มควันไม้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ แกบอกว่าไม่จำเป็นต้องรอถึง 3 เดือนนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แกบอกว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยไม่ได้ไปทำลายสิ่งธรรมชาตินะครับ ก็คือเป็นธรรมชาตินะครับ สกัดมาจากธรรมชาติ แกบอกว่าเอามาฉีดกับพวกผักผลไม้อย่างเงี้ย ก็คือต้องผสมกับน้ำเปล่าด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปฉีดสดๆเลย ถ้าฉีดสดๆก็ตายครับ ต้องผสมน้ำด้วยนะครับ ต้องผสมน้ำด้วยนะครับ ไม่ต้องรอถึง 3 เดือนก็ได้นะครับ อย่างน้ำเท่าไหร่ อย่างน้ำใช้น้ำประมาณ 20 ลิตรเนาะ น้ำ 20 ลิตร เราก็ใช้ไปประมาณสัก 1 แก้วนะครับ ประมาณ 1 แก้ว เทไปกับน้ำ 20 ลิตรนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นใบ ก็คือแกบอกว่าไม่ได้ฆ่าแมลงนะครับ ก็คือไล่นะครับ สัญชาตญาณของแมลงก็คือ เวลามีกลิ่นควันหรือมีควันมาเนี่ยแมลงจะหนีใช่ไหมผมสังเกตเหมือนที่เราไปหาผึ้งหามิ่ม นะครับ หรือไล่ตอไล่ ผึ้งนะครับ ตามต้นไม้เราจะใช้ควันใช่ไหมไล่ตอแต่เขาก็จะไปไงนั่นแหละ อันเดียวกันครับ เขาจะไม่มารบกวนกับ พืชของเราอีกนะครับ แล้วก็ใช้ได้หลายอย่างครับ ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้นะครับ ก็คือ เอาไปฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่นกับวัวได้นะครับวัวที่ตอนนี้กำลังจะเป็นโรค นะครับกำลังระบาดเลย แล้วก็หมูนะครับหมู วัวหมาที่เป็นรังคงรังแคนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าหมาที่นี่อายุเยอะแล้วนะครับ แก่มากแล้ว รุ่นทวดนู่นมั้ง <laughs> ร้องเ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 นี่ย ไม่มีฟันแล้วครับ ผมเข้าไปดูในช่องแกนะเห็นแก เขียนไว้ใต้คลิปนะครับ ลิตรละ300 บาทน้ำส้มควันไม้ก็คือไม่ใช่ว่าน้ำส้มที่สกัดแล้วนะ <coughs> ยังไม่ได้สกัดแบบเป็นแบบใสๆแยกน้ำส้มแยกน้ำมันดินอะไรเนี่ยก็คือขายแบบนี้เลยลิตรละ300เพราะ ลุงคนนี้แกเปิดทัศนศึกษาด้วยนะครับเปิดวิจัยเปิด ศึกษาดูงานด้วยนะครับพื้นที่แกมีเยอะพอสมควร นะครับแล้วก็ในชีวิตประจำวันของแกก็คือแกใช้น้ำส้มควันไม้ เกือบทุกอย่าง นะครับในการล้างพื้นห้องน้ำในการล้าง ดับกลิ่นทุกอย่างครับเนี่ยน้ำเน่าๆอย่างเงี้ยนะครับ มีเศษไม้เศษอะไรลงไปแล้วทำให้น้ำเนี่ยเน่าเปื่อยมีกลิ่นเหม็นนะครับแกบอกว่าเอามาเทได้กลิ่นจะหายทันที นะครับ แต่อันนี้น้ำผมยังไม่มีกลิ่นเหม็นนะนี่ ก็คือเลยยังไม่ได้เทเพราะมันไม่มีกลิ่นเหม็นครับ เพราะว่าในนี้มีปลาตัวใหญ่ๆมากแต่ผมไม่มีปัญญาเอากินได้ ปลาบึกปลายี่สกปลาอะไรไม่รู้ คุณพ่อเลี้ยงไว้นานแล้วครับ ไม่เคยสูบสักที แล้วก็ ไม่รู้จะ จับยังไงนะฮะ เบ็ดก็เขาก็ไม่กิน นะครับมีแต่แหนแหนเต็มเลย ติดแล้วครับเตาลูกนี้ เตาลูกนี้ติดแล้วติดแรงมากเลยควันขโมงเลย บุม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  ตัวนี้ล่ะติดหรือยัง ตัวนี้ยังไม่ลุกครับ ตัวนี้มีแต่ควันบางๆ แต่ตัวนี้นี่ถ้าควันแบบขาวๆเนี่ยควันขาวๆหนาๆอย่างนี้ครับติดแน่นอนครับไฟกำลังลุกโชนมา เนี่ยฮะ ตัวนี้จุดหลังประมาณ2 นาที ตัวนั้นจุดก่อน เดี๋ยวรอให้ไฟติดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ stop คลิปไปก่อน นี่ครับลืมให้ FC ดูนะครับ พี่สุนทรด้วยนะครับ คนที่ อยากรู้ว่าไม้ท่อนใหญ่ๆที่ผมใส่ไปถ่านออกมาเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ครับนี่ แตกอย่างนี้เลยครับ สุกแบบ เป็นอย่างนี้เลย ไม้ท่อนใหญ่ที่ใส่ไปนะ คือตอนที่อยู่ในถังอ่ะเป็นก้อนอยู่แต่พอผมจับมาคือมันแตกอย่างนี้เลย เนี่ย มันแตก หลุดอย่างนี้เลยนะ ตัวนี้จะ ง่ายเหมือนจะง่ายกว่าเตาดินเตาเผาอ่ะ เตาดินแต่ก่อนนะครับเตาดินแต่ก่อนต้องไปดับต้องไปรดน้ำดับขูดออกมาโอ้ยร้อนก็ร้อนอันนี้ไม่ต้องครับ มันสบายกว่าเตาดินเนาะ ตัวนี้เราแค่ดูก็เหมือนกันครับการดับนะครับเหมือนกันนะครับ แต่เตาดินอาจจะมีไอร้อนอยู่บ้างนะครับแต่กว่าจะเปิดได้ก็ต้องรอวันสองวันนั่นแหละถึงจะเปิดได้อันนี้ วันต่อวันครับเผาวันนี้พรุ่งนี้เปิดได้เลย ส่วนไม้เล็กๆครับจะเป็นอย่างนี้นี่อยู่อย่างนี้ นี่หลุดแล้ว นี่ท่อนเท่าข้อมือนะครับ ใครว่าไม่สุกสุกนะครับ ไอ้ที่แดงๆเนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยก็คือรอยควันที่มันหมุนอยู่ในเตาแล้วเข้ามากอดเนื้อตัวนี้คืน ก็คือไฟจะอยู่ด้านนี้นี่ไฟที่รอยไหม้ แต่ควันเนี่ยจะมากอดด้านนี้เห็นไหมมันเป็นแดงๆคืน นะครับ แต่ไม้ใหญ่นี่ ก็คือตอนเผาอยู่ในเตาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่พอผมยกขึ้นมาใส่กระสอบแตกเลยครับนี่แตกเป็นอย่างนี้เลยเป็นเสียงๆเลย ก็คือมันสุกจัด นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนไฟติดแล้วกัน นี่ฮะตอนนี้เปลวไฟเริ่มจะติดแล้วครับ ไฟข้างล่างแรงแล้ว เริ่มติดพร้อมกันละตัวนั้นก็ติดตัวนี้ก็ติด เนี่ยฮะ สังเกตดูครับไฟขึ้นมาแล้ว ลูกไฟขึ้นมาแล้วครับ ตัวนี้ออกปล่องแล้ว <laughs> ตัวนั้นยังไม่ออกเลย ตัวนี้ขโมยออกปล่องแล้ว ว้าสุดจัดประหลัดบอก ไฟข้างล่างแรงมากครับ ก็ช่วงที่เราเผาอย่างนี้ก็คือไม้มันคลายแก๊สด้วยนะครับมันจะติดเร็วมาก ไม้จะคลายแก๊สออกพอไม้มันร้อนมันคลายแก๊ส ไฟก็จะลุกแรงมาก โอ้โห บึมๆเลยพี่น้อง โอเคเดี๋ยวผมปิดฝาก่อนแล้วกัน ครับผมตอนนี้ก็ได้ปิดฝาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ข้างบนฝาผมก็จะเอาดินใส่นะครับ ข้างบนฝา นะครับเอาดินใส่เลย ปิดฝาเสร็จแล้วก็เอาดินใส่ เป็นชนวนกันความร้อนแทน นะฮะ <laughs> ลองใส่ดูเผื่อจะดีขึ้นครับเพราะว่าเผาทุกทีมาไม่เคยใส่ เรามีลองใส่ดูบนฝาครับ เพราะว่าความร้อนมันจะถ้าเราไม่ใส่เนาะความร้อนมันจะระเหยออก ทีนี้มันก็หลุดไปมันไม่ดันลงกลับคืน อายความร้อนมันไม่ดันลงกลับคืนไปหาฟืนนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ลองใส่ดู ติดแล้วครับ น้ำส้มขอนไม้ก็ไหลดีมาก นี่ครับ ก็จะหยดไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับ บางทีเขาก็แบบ มาเร็วจัดเขาก็ไหลจรัวเลย ตัวโน้นใสมากเลย เดี๋ยวพาไปดูตัวนู้น ควันนิดนึง โอ้เนี่ย ตัวนี้ใสปิ้งเลยปิ้งเนี่ย ทางนี้ควันตัวทางนี้นะครับ ควันยังไม่ออกเยอะเหมือนตัวโน้นนะครับ ก็คือหยดติ้งติ้งติ้งแต่ถ้าควันมันเยอะเมื่อไหร่ มันจะหยดแบบเหมือนน้ำปิดก๊อกใหม่ๆอ่ะ หยดเป็นเส้นครับเนี่ยเห็นไหม มันต่างกันนะ มันออกแค่นี้แต่ว่ามันหยดตลอดติ้งติ้งติ้งแต่ถ้าควันมันออกเยอะขนาดนี้เมื่อไหร่โอ้โหจวดเลย ตัวนี้ออกเยอะแล้วมาดูกัน นี่ครับ เนี่ยมันต่างกัน ถ้าควันออกเยอะมันก็ไหลเร็ว ควันหนาขึ้นมันก็ไหลเร็วครับ ติ้ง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 เลย ข้างล่างเนี่ยผมจะใส่น็อตนะครับใส่น็อตตัวเมียเชื่อมไว้เจาะรูทะลุนะครับ โอ้โหควันนี่ปุ๊บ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 เลย ถ้าเป็นไม้ไผ่ผมว่าเร็วกว่านี้นะเนี่ย ผมว่าจะทำเป็นสองอย่างเนี่ยว่าจะหาไม้ไผ่มาดักอยู่เนี่ย หาไม้ไผ่มาปิดบนนี่อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็โยงออกแล้วก็เจาะรูทะลวงไม้ไผ่ทะลุแล้วก็ดักเอาอีก เพราะว่ามันออกไปเยอะครับเนี่ยเห็นไหม มันออกไปเยอะมาก จะลองตัดไม้ไผ่ดูสัก4 เมตรลองมาทะลวงดู โอเคครับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรครับเดี๋ยว คอยมาติดตามกันคลิปหน้าตอนเปิดเตาแล้วกันนะครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ทุกท่านนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับ